ชูวิทย์ลั่น คนเป็นนายกต้องซื่อสัตย์ หลังเศรษฐาส่งทนายยื่นฟ้อง 500 ล้าน นักเคลื่อนไหวทางการเมืองอย่างนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ได้แฉนายเศรษฐาทวีสิน แคนดิเดต นายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย ปมซื้อขายที่ดินแสนสิริ เกี่ยวกับเรื่องนี้นายเศรษฐาทวีสินได้มอบอำนาจให้ทนายความ นายวิญญัติชาติมนตรี ยื่นฟ้องนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ในความผิดฐานหมิ่นประมาท ด้วยการโฆษณา กรณีที่นายชูวิทย์กล่าวหาว่าบริษัทแสนสิริ โดยนายเศรษฐาซื้อที่ดินและเลี่ยงภาษี นายวิญญัติได้กล่าวว่าจำเลยจัดแถลงข่าวต่อหน้าสื่อมวลชนและสาธารณชน ที่โรงแรมเดอะเดวิส สุขุมวิท 24 โดยใช้ชื่อว่าแฉเพื่อชาติ EP 1 ด้วยข้อความอันเป็นเท็จ เป็นการป่าวประกาศใส่ความโจทก์ต่อหน้าสื่อมวลชนที่ไปทำข่าว มีการถ่ายทอดสดเผยแพร่ต่อสื่อออนไลน์แพลตฟอร์มต่างๆ ในลักษณะที่ใส่ความโจทก์ต่อบุคคลที่ 3 เพื่อให้ประชาชนทั่วไปรวมทั้งสมาชิกรัฐสภา ทั้งสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา ที่จะต้องลงมติเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ ให้โจทก์เป็นนายก รวมทั้งบุคคลทั่วไปที่ได้รับฟังรับชมการแถลงข่าวของจำเลย จะหลงเชื่อและเข้าใจว่าโจทก์เป็นบุคคลไม่ดี เป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ และไม่สมควรได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนายก ก่อนการแถลงข่าวบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน ได้เผยแพร่แถลงการณ์ต่อสาธารณะ ยืนยันว่าบริษัทได้ดำเนินการตามหลักธรรมาภิบาล ถูกต้องตามกฎหมายโปร่งใสและตรวจสอบได้ ตนตั้งคำถาม ว่านายชูวิทย์นั้นมีเจตนาพูดไม่ครบถ้วน ให้ข้อเท็จจริง ในลักษณะที่เกิดความเข้าใจผิด มีวาระซ่อนเร้น กลั่นแกล้งโจทก์หรือไม่ การใส่ความนายเศรษฐาเพื่อหวังผลทางการเมือง และไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อประเทศ และประชาชนอย่างที่นายชูวิทย์กล่าว ทางโจทก์ได้ยื่นฟ้องพร้อมกับเรียกค่าเสียหายจากนายชูวิทย์ จากการกระทำละเมิด ดังกล่าวนั้นเป็นเงิน 500 ล้านบาท พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ 5 ต่อปีของจำนวนเงินดังกล่าว นับแต่วันฟ้องเป็นต้นไป จนกว่าจำเลยจะชำระเสร็จสิ้นแก่โจทก์ นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ให้สัมภาษณ์ว่าวันนี้รู้สึกขนลุก เพราะหากคุณเศรษฐาเป็นบุคคลสาธารณะ เสนอตัวเองเป็นนายก แต่เมื่อเป็นนายทุน ใช้รถไฟความเร็วสูง สายยิ่งลักษณ์ โดยเข้ามาในพรรคเพื่อไทย คุณสมบัติก็เป็นสิ่งที่ประชาชนอย่างตนวิจารณ์ได้ เพราะในมาตรา 160 คนที่เป็นนายก จะต้องมีความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์ ก่อนที่นายเศรษฐาจะมาเป็นนายกก็มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ถ้ามีพฤติการซ่อนเร้นน่าสงสัย แล้วคุณเศรษฐาจะฟ้องตน ตนก็คุยกับทนายว่าฟ้องกลับเลยดีไหม คุณเศรษฐาต้องชี้แจง ถ้าเงียบแล้วเอาวิธีการฟ้องนั้น มันก็กระทำไม่ได้ เพราะตนถือว่าคุณกำลังจะเป็นนายก นายชูวิทย์กล่าวว่าบอกก่อนนะตนเป็นนักบัญชี จบปี 25 เพื่อนตนบางคนนั้นก็เป็นถึงผู้ใหญ่ในวงการเงิน ทนายบางคนที่ออกมาตอบโต้ตนก็ไม่เป็นไร ดังนั้นคนที่เป็นทนายต้อง 100% ไม่ใช่ 50-50 เพราะคำว่าจริยธรรมนั้นก็เป็นเส้นบางๆ ระหว่างเล่ห์เหลี่ยมของนายทุนกับความซื่อสัตย์ของนายกรัฐมนตรี